ทีนี้พอไปดูเงื่อนไขทั้งเรื่องของกีฬาเอเชียนเกมก็ดีทั้งเรื่องของช่อง 3 อนาล็อกก็ดี จะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับช่วงนี้พาไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณwootthinan นาฮิมกันต่อฮะ
เมื่อคนดูทีวีถูกจับเป็นตัวประกันและกับผลประโยชน์ทางธุรกิจที่ถูกกำหนดเงื่อนไขโดยกสทช.แม้ว่าผลกระทบนั้นอาจเกิดขึ้นกับประชาชนหลายสิบล้านครัวเรือน ถ้าต้องสั่งชัตดาวน์ช่อง 3 ทางเคเบิลทีวี ทีวีดาวเทียมรวมถึงอินเทอร์เน็ตทีวีครับ เค้กโฆษณาในตลาดทีวีดิจิตอลเป็นแสนล้านวันนี้กลับตาลปัตรลง ผู้ประกอบการแต่ละรายต่างอยู่ในสภาพหืดขึ้นคอจนต้องออกมาประสานเสียงร้องขอขยายเวลาจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตต่อกสทช.สถานการณ์ขณะนี้ราคาโฆษณาในดิจิตอลทีวียังไม่สูงเท่าช่องอนาล็อกเดิมเพราะฐานคนดูยังไม่มากและผู้เล่นมีมากการแข่งขันสูงเอเจนซี่โฆษณาต่อรองกันเยอะเพราะฐานคนดูไม่มาเรตติ้งโฆษณาไม่มีรายได้ก็ไม่เข้า แต่ถ้าเปรียบกับช่อง 7 หรือช่อง 9 เขาก็ยังขายได้ราคาใกล้เคียงเดิมเพราะเขาออกคู่ขนานคือมีให้ชมทั้งคู่ไม่ว่าจะชมด้วยทีวีแบบไหนในระบบใด ขณะช่อง 3 เองที่ว่าแน่ทุ่มเงินคว้าใบอนุญาตถึง 3 ช่องทั้งช่องเด็กช่อง SD ช่องคมชัดสูงหรือ High Def ยังบ่นว่าอัตราโฆษณาที่ตั้งไว้นาทีละ 200,000 แต่เอาเข้าจริงวันนี้แค่นาทีละ 5,000 บาทก็ยังต้องยอมกสทช.เริ่มสังเกตแล้วว่าถ้าปล่อยให้ must carry เป็นแบบนี้ต่อไปช่อง 3 อนาล็อกที่ขณะนี้ไม่ใช่ฟรีทีวีแล้วจะไม่มีทางย้ายการออกอากาศมาออกคู่ขนานกับช่อง 33 ทางระบบดิจิตอลได้และฐานคนดูที่สั่งสมมานานอย่างมหาศาลก็จะไม่เข้าสู่ดิจิตอลทีวีเพราะว่าดูช่อง 3 อนาล็อกไม่ได้ ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลต้องออกโรงยื่นหนังสือให้บอร์ดกระจายเสียงและโทรทัศน์กสทช.ยื่นหนังสือเตือนขอให้ช่อง 3 ต้องยุติการออกอากาศระบบอนาล็อกเดิมผ่านทางดาวเทียมและเคเบิลทีวีให้ได้แต่กสทช.นั้นอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกจู่ๆจะไปชัตดาวน์สั่งช่อง 3 จอดำก็กลัวจะงานเข้าซะเองเพราะยังไงเขายังมีสัมปทานอยู่กับบมจ.อสมท.ยังต้องจ่ายค่าตงสัมปทานปีละเกือบ250 ล้านไปจนถึงปี 2563 ซึ่งอสมทยินดีเจรจาแก้ไขสัญญากันได้แต่ช่อง 3 อนาล็อกเลือกที่จะไม่ ทางช่อง 3 ได้แต่ขี่ม้าเลียบค่ายส่งหนังสืออ้อนคสช.ตีความขอยึดประกาศคำสั่งฉบับ 27 ซึ่งให้ฟรีทีวีภาคพื้นดินออกอากาศปกติทุกระบบเหมารวมถึงช่อง 3 อนาล็อกรับชมได้ไม่ว่าจะช่องทางใด แต่เมื่อท่านรัฐมนตรียุติธรรมในฐานะหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาตีกลับไปว่าประกาศคสช.ไม่ได้เกี่ยวข้องทางเทคนิคแต่เพื่อความมั่นคงทางการเมืองในขณะนั้นแล้วโยนให้เป็นหน้าที่ของกสทช.
สังคมวิพากษ์วิจารณ์แบบมองต่างมุม พูดถึงแต่ละฝ่ายทั้งกสทช.กับช่อง 3 รวมถึงช่องทีวีดิจิตอลเกิดใหม่ ว่าเป็นตัวถ่วงทีวีดิจิตอลบ้างแหละ เสือกระดาษบ้างแหละ ขณะที่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ช่อง 3 อ้างว่าจะไม่ออกอากาศคู่ขนาน คือโครงข่ายรับชมทีวีดิจิตอลยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศได้ทันทีพร้อมกัน ถ้าเจาะไปดูช่อง 3 อนาล็อกในนามบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์เขาไม่ได้ยื่นขอไปออกอากาศในช่องทีวีดิจิตอลแม้บริษัท BEC Multimedia เข้าถือหุ้นอยู่ถึง 99.99% และเป็นบริษัทที่ประมูลได้มา 3 ช่อง จึงทำให้สถานะของช่อง 3 อนาล็อกเหลือแค่ใบอนุญาตออกอากาศภาคพื้นดิน จึงหมดสิทธิ์ออกอากาศในโครงข่ายตามกฎ Must Carry หลังสิ้นสุดระยะเวลาที่ศาลคุ้มครองวันสุดท้ายคือ 1 กันยายนไปแล้ว ขณะที่การถ่ายทอดกีฬาเอเชียนเกมกับกฎ Must Have ยังยิ่งจะทำให้ปมช่อง 3 อนาล็อกมีความซับซ้อนขึ้นไปอีก ดังนั้นบอร์ดกสท.ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ให้เด็ดขาด แต่ถ้าช่อง 3 อนาล็อกยอมมาออกอากาศคู่ขนานในช่องความคมชัดสูงหรือว่า High Definition กรรมการกสทช.เชื่อว่าจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ซึ่งทุกฝ่ายได้ประโยชน์ตั้งแต่คนเขียนกติกา ตัวช่อง 3 อุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลรวมถึงคนดูด้วย แม้ว่าการใช้อำนาจของกสท.และกสทช.จะไม่ใช่ไม้ตายที่สุด สุดท้ายต้องพึ่งกระบวนการยุติธรรม ถ้าคู่กรณีเห็นว่าการใช้อำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย สิ่งเหล่านี้จึงต้องเป็นการท้าพิสูจน์ของคณะกรรมการกสท.ชุดนี้นะครับ ว่าจะต้องโชว์ศักยภาพในการดำเนินการให้รัฐบาลคสช.รวมทั้งประชาชนที่รับชมทีวีดิจิทัลได้รู้ว่าสามารถพยุงให้อุตสาหกรรมทีวีเติบโตไปได้ครับ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ
ขอบคุณคุณวุฒินันท์นะคะ